พระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเนื้อดินแร่สีน้ำตาลเข้มมาในกรอบไมคอนสีทองเนื้อแร่ล้นๆที่ฐานบัว มาพร้อมกับกล่องนะครับพระฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษพื้นสีน้ำเงินสวยงามแบบนี้ให้ไปด้วย ราคาไม่ข้าม สองพัน กราบสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับผมแอดมินช่องพระ ยี่สิบห้า ที เอช วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆตรงกับวันที่ สิบหก เป็นวันพฤหัสเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาบ่ายโมงสิบเก้านาทีหวังว่าเพื่อนๆคงทานข้าวกันเรียบร้อยนะครับ วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งใครที่ซื้อรางวัลเสี่ยงโชคเอาไว้เปิดประตูดวงเอาไว้ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่กัน ไม่ถูกรางวัลใหญ่รางวัลสองตัวก็ยังดีนะครับ วันนี้แอดมินนะครับพาเพื่อนๆมาชมพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษกันอีกเช่นเคย หลวงพ่อมาในรหัส STWD ห้าแปด เป็นเนื้อดินแร่ พระทุกองค์นะครับของแอดมินจะอยู่ในเว็บไซต์ พระ ยี่สิบห้า ที เอช ดอท คอม ใครถนัดส่งไลน์นะครับส่งมาที่พระ ยี่สิบห้า ที เอช ใครถนัดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด สามารถนัดรับพระได้ที่บางแสนชลบุรี วันนี้นะครับแอดมินขออนุญาตเปิดนะครับให้เพื่อนๆได้ชมหลวงพ่อกันอย่างใกล้ๆ เดี๋ยวดูภาพรวมดูกรอบกันก่อนนะครับกรอบเป็นไมทอนไมคอนนะครับสีทอง สวยงามพร้อมใช้นะครับ ด้านหลังนะครับยันติดครบ มีเดือยอยู่สองเดือยนะครับ หลังกาบหมากนะครับคือลักษณะเป็นเส้นวิ่งลงมาเราจะเรียกว่าหลังกาบหมากเดี๋ยวแอดมินลงกล้องให้ดู ใกล้ๆนะครับ อันนี้ดูภาพรวมๆไปลงเพื่อภาพรวมๆก่อนนะครับ หน้าตาติดคมชัดสวยงาม เดี๋ยวแอดมินขออนุญาต เปิดกรอบนะครับเดี๋ยวจะได้ชมกันใกล้ๆเมื่อเปิดกรอบออกมาแล้วนะครับจะเห็นหลวงพ่อนะครับ รออยู่ในกรอบไมคอนนะครับหุ้มด้วย วัสดุบุนิ่มนะครับกันกระแทกสีแดง สีสวยงามนะครับตัดกันอย่างชัดเจน บริเวณด้านล่างนะครับด้านล่างของฐานบัวจะมีเนื้อแร่ล้นออกมาแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ จุดด้านในนี้เราจะเห็นบางส่วนนะครับที่มีเนื้อแร่อยู่ด้านใน เดี๋ยวผมลงกล้องให้เพื่อนๆดู ชัดๆนะครับ อ่าคราวนี้ชัดแน่ๆนะครับ หลวงพ่อก็จมูกโด่ง นะครับมีหน้ามีตานะครับ แล้วก็มีรอยอมีเดือยนะครับอยู่บริเวณที่ ไหล่ขวา เนี่ยตรงนี้นะครับเป็นเดือย เนี่ยผมพยายามให้กล้องโฟกัสนะครับ รัศมีประภามณฑลคมชัดนะครับ มือซ้ายนะครับมีความคมชัด แขนขวานะครับ ไล่มาที่แขนขวา ผ้าสังคติ เนื้อแร่ที่กระจายอยู่นะครับเป็นเนื้อแร่สีออกดำนะครับ จีวรนะครับ ฐานบัว ขาซ้ายขาขวานะครับ แล้วก็เนื้อแร่ที่ผุดออกมาตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับ เป็นเนื้อแร่ออกสีเทาดำดำจมูกมีความโด่งนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันใกล้ๆนะครับด้านหลังนะลักษณะเป็นเส้นกับหมากนะของเก๊ยังยังไม่พบเจอนะครับ ที่มีลักษณะที่ทำเป็นเส้นแบบนี้ได้นะครับจะมีเดือยนะเดือยล่างอยู่ตรงนี้นะครับ เดือยบน อักขระชัดเจนนะครับติดครบ ทั้งสามอักขระก็ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่น่าสะสมนะครับที่น่าสะสมเพราะเนื้อแร่เรียนเพื่อนๆนะครับ มาไวไปไวมากๆนะครับเพราะว่าหายากนะครับหายากน่าดูเลยเนื้อแร่แล้วก็ราคาก็มาค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าก็มีความต้องการสูงนะครับแต่ผมก็พยายามทำราคาให้ไม่ข้าม สองพัน นะครับมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี กันนะครับโอเคนะครับวันนี้หลวงพ่อมาในวันดีนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับถูกรางวัลใหญ่ด้วยหลวงพ่ออวยพรให้ทำงานรุ่ร่วงไปด้วยดีมีสติมีความสุขไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับวันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนนะครับในวันพฤหัสที่ สิบหก พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับ